วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ณ ทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ของโรงพยาบาลสัตว์ เพื่อทำการผ่าตัดรักษาสุนัขของประชาชนที่ป่วยด้วยโรคต่างๆ เช่น เนื้องอกที่เต้านม มดลูกอักเสบ และเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ มีสิ่งแปลกปลอมอุดตันลำไส้ รักษาด้วยการตัดต่อลำไส้ ตลอดจนทำหมันให้แก่สุนัขเพศผู้ และเพศเมียจำนวน ห้า ตัว ทั้งนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี มีพระประสงค์ให้สัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน มีสุขภาพดี ปราศจากโรคติดต่อที่จะนำไปสู่คน เพื่อให้คนและสัตว์อยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย นำไปสู่การมีสุขอนามัยที่ดีของประชาชน จึงได้พระราชทานทุนทรัพย์ จัดสร้างโรงพยาบาลสัตว์ในพื้นที่ของตำหนักทิพย์พิมาน ต่อมาพระราชทานชื่อว่าโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ณ ทิพย์พิมาน เป็นโรงพยาบาลสัตว์แห่งที่ ห้า ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ให้บริการการตรวจรักษาและฟื้นฟูสุขภาพสัตว์เลี้ยงของประชาชนในจังหวัดนครราชสีมา และพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ตลอดจนเป็นแหล่งศึกษาวิจัยทางสัตวแพทยศาสตร์ และสนับสนุนภารกิจในโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ปัจจุบันให้บริการรักษาสัตว์ ด้านอายุรกรรมทั่วไป ศัลยกรรมเนื้อเยื่ออ่อน ศัลยกรรมกระดูกและข้อต่อ อายุรกรรมฉุกเฉิน รักษาสัตว์เลี้ยงต่างถิ่น สัตว์ป่วยในและสัตว์ป่วยวิกฤต คลินิกเวชศาสตร์ฟื้นฟู รวมถึงบริการผ่าตัดทำหมันและฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกา เฉพาะวันศุกร์ เปิดให้บริการเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกา